สวัสดีค่ะ ที่นี่คือ โรงเรียนกาฬสินธุ์ปัญญานุกูล จังหวัดกาฬสินธุ์ เปิดสอนนักเรียนที่มีความบกพร่องทางสติปัญญาและออทิสติกค่ะ ตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ค่ะ โรงเรียนของเราเป็นโรงเรียนพักประจำ บริหารงานโดย นายมีเกียรติ นาสมตรึก ผู้อำนวยการเชี่ยวชาญ และรองอีกทั้ง 3 ท่านค่ะ โรงเรียนของเรายึดมั่นในแนวคิด Your Child Must Come First ลูกเราต้องมาก่อน
วิสัยทัศน์ มุ่งพัฒนาเด็กพิการให้มีความรู้และคุณธรรม น้อมนำโครงการพระราชดำริ ด้วยกระบวนการทำงานแบบมีส่วนร่วม และการสนับสนุนจากภาคีเครือข่าย พันธกิจ 1. จัดการศึกษาให้นักเรียนที่มีความบกพร่องทางสติปัญญาและออทิสติก ให้มีความรู้เต็มศักยภาพ และช่วยเหลือตนเองได้ 2. ส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม 3. สนับสนุนโครงการพระราชดำริ และเศรษฐกิจพอเพียง 4. ส่งเสริมการบริหารจัดการจากภาคีเครือข่าย 5. ส่งเสริมการทำงานแบบมีส่วนร่วม เป้าประสงค์ 1. นักเรียนมีความรู้และสามารถช่วยเหลือตนเองได้เต็มศักยภาพ 2. นักเรียนมีคุณธรรม จริยธรรม 3. นักเรียนเรียนรู้ตามโครงการพระราชดำริ และดำเนินชีวิตตามเศรษฐกิจพอเพียง 4. การบริหารจัดการมีภาคีเครือข่ายร่วมสนับสนุน 5. ส่งเสริมการทำงานแบบมีส่วนร่วม
มีการจัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน และเสริมวิชาบูรณาการเพื่อส่งเสริมให้เกิดอาชีพ อาทิเช่น วิชาเบเกอรี่และเครื่องดื่ม วิชาเกษตรอินทรีย์ ปลูกผักไฮโดรโปนิก
การเลี้ยงไส้เดือนดิน วิชาตัดผมและเสริมสวย ทั้งนี้โรงเรียนของเรายังมีสิ่งดีๆอีกมากมาย เช่น
สถานศึกษาน่าอยู่ น้ำดื่มสะอาดเพราะเรามีระบบกรองน้ำ RO มีเรือนนอนสำหรับนักเรียนน่าอยู่มากๆเลยค่ะ
อาหารมีคุณค่าทางโภชนาการและครบ 5 หมู่
มีเรือนพยาบาลที่มีครูสหวิชาชีพทั้งพยาบาล แพทย์แผนไทย และจิตวิทยาคลินิก คอยดูแลลูกๆนักเรียนตลอด 24 ชั่วโมง มีกิจกรรมให้นักเรียนทำตลอดทั้งปี ไม่เหงาอย่างแน่นอน เพื่อสร้างอนาคตที่ดีให้แก่ลูกๆนักเรียนของเราค่ะ ซึ่งทั้งหมดนี้ฟรีตลอดหลักสูตร ผู้ปกครองท่านใดสนใจติดต่อสอบถามได้ที่ข้างล่างนี้เลยค่ะ เย้